ขอบคุณที่รอนะฉันหวังว่าคุณจะเพลิดเพลินกับอาหารมื้อแรกที่ดีนะคุณทำอาหารเร็วอย่างนั้นได้ยังไงเอมิเลียก็คุณตูไว้ก็อันนี้อยู่ไม่
มาครับตัวนี้เป็น รอก กระปุกของ ไดว่านะครับเป็น รุ่น st thirty นะครับที่นิยมเอาไปใช้ในการ
เพิ่มกินโอ้โหหารอบแน่ มันพนักงานเสียงแล้วเหรอแต่คุณไม่น่ารู้ว่ามันเอาไว้แล้วหรือเปล่าอ่ะคุณมีความคิดที่หยาบคายเลยเช่นนี้
ยิงปลานะครับนี่ รูหน้าเขาจะเปิดกว้าง
แน่นอนว่ามันไม่
มันจะมีสองรุ่นนะครับ st thirty มีรุ่นหน้าแคบกับรุ่นหน้ากว้าง อันนี้เป็นรุ่นหน้ากว้างนะครับ
ทานอาหารค่อนข้างเร็ว
สายก็จะออกดี
ฉันรู้ว่า ต้องมีพนักงานคนอื่นอยู่ที่นี่ยังไงล่ะอ๋อมันเป็นอย่างนั้นนี่เองเอมิเลียฉันขอโทษด้วยนะที่ฉันถามอะไรหยาบคาย
นี่ครับ บอกเบอร์บอกสายมาครับ
ทีนี้เรามาดูกันว่าคุณต้องการกินอะไรก่อนนมข้าวห่อไข่แมกโนเลียหรือว่านมสดร้อนโอ้
ยี่สิบ
โอ้โหโยนมาแบบนี้เลยเหรอนี่ผม
ห้าสี่ยี่สิบ
ไป มีมินิเกมให้เล่นนะครับเป็นการจับเวลา
ยี่สิบปอนด์ที่สี่สิบเมตร เออเช้านี้สมองผมเป็นอะไรเนี่ย
จิ้มแบบจิ้มไม่ถูกอย่างนั้นเหรอโอ้อาหารหน้าตาดูดี
นี่ครับ
แต่ว่าเธอกำลังพูดถึงอะไรนะคุณต้องการให้ฉันพูดคำแนะนำอีกรอบไหม
ก็
ไม่แล้วกันนะเอมิเลีย
จะ
เยี่ยมไปเลย
เด่นเด้ง
ว่าทีนี้เราต้องซื้อดี
เด่น
Ready set go อะไรอ่ะ
นะครับ
จิ้มแบบนี้เหรอ อ๋อถ้าเกิดผมพูดมาแบบไหนนะครับเราก็ต้องจิ้มแบบนั้น
นี่ครับ ดูด้านในกัน
ยาวๆเลยเนี่ยระหว่างเก้าวินี้เดี๋ยวผมจะจิ้มจิ้มไม่ถูกเลย
มันจะติดตรงนี้หน่อยนะ
เดียจะด่าไหม
เวลา
โอ้
สังเกตว่าเดือยยัง
อื่นที่ฉันไม่เจอ อะไรวะเขาหมายความว่าไงที่จริงฉันมี
ยังไม่มีรอยนะครับ เดือย
คุณคุณสร้างความประทับใจฉันมากพอนะ
ชัดเจน เวลากดลงไป
ที่ถึงเวลาที่คุณต้องจ่ายเงินแล้วนะ
เดือยก็จะหายปุ๊บ
ฉันคิดว่าคุณควรแนะนำสถานที่ดี
พอหมุนปุ๊บเดือยก็จะโผล่ขึ้นมา นี่ นี่ เห็นไหมครับสองขยัก
ประตูไม่เปิดฉันควรได้รับความช่วยเหลือจากเธอนะเอมิเลียผมกลับบ้านไม่ได้นะประตูไม่เปิดเลย
เร็วจัง กดลงไป
ประตูมันเปิดนะ
ปุ๊บ อ่า
ช่วยฉันเปิดประตูหน่อย
พอ
เปล่าประตูไม่เปิดนะเอมิเลียแต่ฉันจะรู้ว่าห้องหน้าต่างไหนมันมีเครื่องทำงานที่ช่วย
กดลงไปก็มันก็จะดีดขึ้นมาอย่างนี้อ่าเดือย
ขออภัยในความไม่สะดวกค่ะ
อ่า
ไปแล้ว
ใช้งานได้ครับ เดือยมันจะดีดขึ้นมาเกี่ยวสายเพื่อเอาสายเข้าไป ในนี้นะครับ
เธอใช้เวลาไม่นานนะ
เดินหน้าปกติถอยหลังเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ
มากเลย ดูเธอในห้องพนักงานนะ
ตัวนี้เปลี่ยนแกนซ้ายขวาได้นะครับนี่มีฝาปิดกันฝุ่นให้ด้วย
สวัสดีเอมิเลีย
สภาพสวยครับตัวนี้
โอเคไหม
ยังใสสะอาดนะครับ ปูนไม่บุบไม่บี้ไม่เบี้ยวนะครับ
เธอล็อกประตูจากข้างในเหรอ
ฝาครอบ
น่าจะลองเคาะประตู
ปูนไม่บุบไม่บี้
เคาะประตูแล้วกันครับ ฮัลโหลเอมิเลีย แย่แล้วไง
ไม่มีปีนเกลียวมานะครับ
นี่อะไร บางทีฉันน่าจะไปสำรวจรอบๆดูนะ
ผม
สำรวจรอบๆ
ผมต้องเอียงคอดูหน่อย
อะไร แต่ชอบนะที่ผมอยากรู้
ครับเหมาะสำหรับไปยิงปลาครับ ยิงปลาส่วนมากเขาเอาไปยิงปลาซะมากกว่าที่เอาไปติดกับรอกไอ้คันนะครับ
มันไม่มีอุ้ย นี่มันอะไรเนี่ย ฉันฉันนี่ที่
เด้งตลอด เด้งทุกดอก มีเสียงกันกลับ
ที่ ม่ด้วยนะครับคุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะหาใหม่นะคือเมื่อกี้นะครับมีโปสเตอร์สองใบนะครับที่ผมนั้นได้ฉีกแล้ว
ครับ ตัวนี้ก็จะประมาณนี้ครับ
จะค่อยๆฉีกไปทีหลังนะ
นี่ แต่ตัวเนี้ย มี มีนัดเข้ามารับแล้วนะครับ
สุขสันต์ได้เค
ก็เอามาทำรีวิวเอาไว้
โอ้ตุ๊กตา
รีวิวไว้ซะหน่อยว่า ว่าของสภาพประมาณนี้เนาะแต่รับนัดรับก็ให้เขาเช็คของอยู่แล้วครับ
ตุ๊กตาฉีกไม่ได้เลย
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนัดรับ
โปสเตอร์นี้ดูผิดปกติเล็กน้อยฉีกดีกว่า
ครับ Made in Japan ครับ
แอร์เรียบร้อยเจอ
ก็เอามาเป็นเครดิตแล้วกันเนาะเอามาเป็นเครดิตให้นานาดูว่าเออเรามีของสภาพแบบนี้
ไปดีแล้วกัน
ให้นานาเลือกชมเลือก
รู้ว่าห้องนี้
หากันครับนี่ประมาณนี้ครับ
เอวีเดียเอวีเดีย
st สามสิบ
จัดไปเนี่ย
สภาพใหม่ๆเลยกริบกริบ
นี่มันเลือดไม่ใช่เหรอวะหรือว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ในผิวหน้ากู มันคือเลือดไอ้อ้วน ที่เธอบอกว่าไม่มีลูกค้า
ประมาณนี้ครับ
มันไม่จริงใช่ไหมเอวีเดีย